โดนไหมลองมา โอ้โหไม่โดนครับ โอ้โห โอ้โดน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  โดนโดนครับโดนโดน โอ้โหอีกแล้วครับปืนช่างหินครับผม โอ้โห โดนฮะ โดนโดนโดน ได้เจ้าฮะ ไซส์สวยครับปลานิล สวัสดีครับพี่ๆนะที่มีใจรักในการยิงปลาครับ เจอผมเช่นเคยครับธนกร คนชอบยิงปลาครับผม ก่อนเปิดคลิปก็ ผมก็ยิงปลานิลเป็นหนึ่งตัวครับ แต่วันนี้ตื่นเต้นลืมเปิดกล้องครับ เดี๋ยวค่อยไปสรุปปลาที่บ้านกันนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันก่อนต่อดีกว่าว่า จะมีปลาเข้ามาอีกไหม โอเคครับไปชมกันเลยครับ วันนี้ก็จะเป็นยาง14 มิล2เส้นครับผม สาย PE 120 ปอนด์ครับ ปีกลอลเลอร์ปีก ค้างคาว50 เซนครับปืนช่างหินเช่นเคยครับผม ฝากไว้ด้วยครับปืนช่างหินครับแม่นจริงๆ ไปกันนะเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อ โดนไหมลองมา โอ้โหไม่โดนครับ โอ้โห โอ้โดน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  โดนโดนครับโดนโดน โอ้โหอีกแล้วครับปืนช่างหินครับผม โอ้โห โดนฮะ โดนโดนโดน ได้เจ้าฮะ ไซส์สวยครับปลานิลครับผม เข้าคอเลยฮะ อุ้ยอุ้ย โอเคฮะนี่ครับผม ไซโลครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับพี่เบนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตบดปลาก่อนนะ ไซส์สวยฮะ สุดยอดไปเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาครับผม โอเคครับพี่ๆนะครับ ลุ้นกันต่อครับผม ดูแลกันด้วยฮะ ช่วงนี้โควิดระบาดฮะ ออกไปไหนมาไหนก็ ใส่แมสด้วยแล้วกันนะ โดนไหม โอ้โหไม่โดน โอเคครับพี่ๆนานะครับ วันนี้น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับผม เพราะว่าผมต้องไปทำธุระอีก นี่ก็ ประมาณ 3-4 โมงเย็นได้แล้วครับผมก็เนี่ยครับหมาย เป็นคลอง เลียบทางรถไฟครับ แถวจังหวัดเพชรบุรีครับ โอเคพี่ๆนะครับเดี๋ยวเราไป ดูปลานะว่าสรุปปลาว่าวันนี้ผมได้กี่ตัวครับผม ไปเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับพี่ๆนะวันนี้ผมก็ได้2ตัวครับไซส์ก็ประมาณ 7-8 ขีดได้ตัวก็ประมาณโลได้ครับ ก็ปืนช่างหินครับผม สุดยอดมากครับ โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วเราลองไปชั่งดูครับว่าแต่ละตัวมีไซส์ประมาณเท่าไหร่นี่ตัวอ้วนๆใหญ่ๆเลยครับ เห็นไหมฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวไป ชั่งที่บ้านเลยครับ ครับผม ตอนนี้ก็ได้มาถึงบ้านแล้วนะครับพี่ๆนานาครับ เดี๋ยวลองมาชั่งปลาดูนะครับผมว่ามันจะ ตัวหนึ่งมันจะมีประมาณกี่โลหรือกี่ขีดครับผม เริ่มตัวแรกเลยฮะ นี่ ครึ่งโลครับผม เห็นไหมฮะนี่ โอเคฮะ เดี๋ยวลองตัวต่อไป ตัวนี้ นี่ฮะ7 ขีดนะถือว่าไม่ใหญ่เท่าไหร่ฮะ 7.8 ครับผม นี่ฮะสายปลา ก็มีตัวนี้ที่ ถ่ายให้พี่ๆนาๆดูครับผม โอเคฮะ วันนี้แม่บ้านก็บอกว่าอยากกินปลาเผาครับผมเดี๋ยวก็ได้ ทำเลยฮะเพราะว่า ไว้เป็นอาหารตอนเย็นครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ธนกรคนชอบยิงปลาด้วยครับผม วันนี้ก็ฝากไปเพียงเท่านี้ครับ วันนี้แม่บ้านบอกว่าอยากกินปลาเผาอบโอ่งครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูกันไป นี่ครับพี่ๆนะตอนนี้ก็ได้ทำการ ปลาเผาอบโอ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดฝาไว้นะครับ แล้วก็มา ทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งแล้วเรา ค่อยลองมาดูกันครับ โอเคครับพี่เบียร์นะเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาเลยครับ โอเคฮะ เดี๋ยวมารอดูตอนสุกครับผม
ใคร
โอเคครับพี่เบียร์นะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ
แล้วรถอยู่ไหนอ่ะ
ปลา เผาอบโอ่งครับผม
แล้วรถอยู่ไหนอ่ะ
ฝากไปเพียงเท่านี้ครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม